สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอัปเดตส่องความเคลื่อนไหวบนแพลตฟอร์ม INSTAGRAM ของน้องลิซ่า BLACKPINK ที่ล่าสุดเช้าวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ก็สามารถมีผู้ติดตามผ่าน ห้าสิบเจ็ด ล้านคนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังคงยืนหนึ่งศิลปินที่มีผู้ติดตามสูงสุดทั้งไทยและเกาหลี อยู่อันดับ หก ของเอเชีย ซึ่งมีอัตราเฉลี่ยผู้ติดตามประมาณ หกหมื่น คนต่อวันเลยทีเดียว ทั้งนี้ลิซ่ายังเป็นศิลปินเอเชียเพียงคนเดียวที่มียอดไลค์ถึง แปด ล้านไลค์ใน ไอ จี มากถึง หก โพสต์ เรียกได้ว่าได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม ร้อนแรงไม่หยุดจริงๆ แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แน่นอนค่ะ ว่าเมื่อแฟนๆได้รู้ก็เข้ามาแสดงความยินดี คอมเมนต์ถึงน้องลิซ่าอย่างคับคั่ง จะว่าอย่างไรกันบ้างมาดูกันเลย รอโซโล่อยู่นะแม่ รอทุกวัน แกงทุกวัน โซโล่มา น่าจะถึง หกสิบ ล้านฟอลแบบพุ่งพรวด ยอดไลค์ เก้า ล้านถึง สิบ ล้าน คาดว่ามีแน่ ประกาศโซโล่ศุกร์สิบสามเลยได้ไหมได้ไหม ตื่นมารอข่าวโซโล่ทุกวัน และก็โดนแกงทุกวัน เศร้า เคลียร์ทวิตรอไว้ครับแม่แม่ รออย่างมีหวัง พร้อมความรักเต็มเปี่ยมที่พร้อมจะมอบให้น้องทุกเวลา ห้าสิบเจ็ด ล้านไวมากๆ สิ้นปีนี้คือ หกสิบ ล้านแตกแน่ๆ ความปังของลิซ่าไหลลื่นไปได้เรื่อยๆ ปังเกินต้านจริง นี่ทุกคนรอโซโล่ของหนูอยู่นะ ตื่นมาคือมีความเช็คมือถือทุกวัน เมื่อไหร่นะโปสเตอร์จะมา อีอี และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตความปังบนแพลตฟอร์ม INSTAGRAM พร้อมภาพอัปเดตสวยๆที่น้องนำมาโพสต์แชร์ให้ชมกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมเข้าไปกดหัวใจสนับสนุนน้องกันด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ